สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามฮานอย ฮานอยเมื่อวานกับผ่านไปแล้วเนาะมื้อนี้ไปต่อพี่น้องเป็นจังไดรวยกันบ่พี่น้อง ฮานอย พิเศษแตกสามตัวตรงๆมีผู้เขามาสามตัวบ่ ได้กันบ่ บ่ได้ได้กะคอมเมนต์มาในเด้อแต่ว่าคนเบิ่งบ่หลายดอกพี่น้อง ได้แต่ผู้เบิ่งผู้มามาเบิ่งก็บ่ได้เนาะเพราะว่าฮานอยเมื่อวานนี่ เขาหมดเลยหาฮานอย ฮานอยมีแต่สองสองสองมาเลย ฮานอยเขาหนึ่งสองเขาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพุ่นไหม แตกสามตัว กับเก็ดหลุดพี่น้อง แตกสามตัวตรง สองเก้าสามพี่น้อง มานกันอยู่ดีเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ ผู้โชคผู้มานก็แล้วแต่ โชคสัต เนี่ยแต่โชควาสนาเนาะพี่น้องเนาะ บางผู้ใดเข้าสามตัวก็ จังยี่สิบบาทก็ได้เฮอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบบาทร้อยบาทก็โอ้ร้อยบาทได้เฮหนักเลย เข้าฮานอยพี่น้อง เอาวันนี้ก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบสี่ก็เบิ่ง วันที่ยี่สิบสามย้อนหลังกันพี่น้องมีตัวใดแน่เขาอยู่หม่องใดแน่เอ้าบุญเติมก็กวนเลยเด้บัดนี้ ออกมาลูกออกมา กวนแมงวันไปหาเบิ่งเร็วๆมีตัวใดแน่เขาแมง แมงวันหน่อย ฮานอยเฉพาะกิจก็จับคู่ห้าเก้า สี่ห้าห้าสอง หนึ่งห้า วิ่งห้าเก้ากลมเด่นห้าเก้า ร่องหนึ่งห้า มาบุญเติมมา สามตัวกะเก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าเก้า เข้าหาพี่น้องเอ้ยเข้าเก้า เลขสี่เก้า กาชาด จับคู่ ศูนย์ห้าห้าสอง เก้าศูนย์ห้าเก้า วิ่งหาศูนย์กลมเด่นหาศูนย์ ร่องหาเก้า เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้าสามตัว เขาลูดหาพี่น้องเขาเทิงรางไอ้เขาเทิง เขาลูดเทิง ตัวสำรองเทิง เทิงตัวกลมด้วยพี่น้องเด้อเกือบเป็นตรงเกือบเป็นแตกตรงๆมันเป็นหาแปดซะ หาเก้าเป็นหาแปด ได้สองลูดพี่น้อง ได้หาแปดได้สิบห้า กาศาสตร์เก่งเลยได้กาศาสตร์เบิดเขามาเก่งเลย เก่งเลย พิเศษ พิเศษจับคู่หนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง เก้าสาม วิ่งหนึ่งสองกลมเล่นหนึ่งสองล่องเก้าสามล่องเก้าสามตัวแตกพี่น้อง เขาหลุดสอง เขาหลุดสองคือ เป็นสองเก้าพี่น้อง บานิกะ สามตัวกะ สองเก้าสาม แตกเก้าสามพี่น้อง แตกตัวสำรองตรงตรง สามตัวสองเก้าสาม นี่ละอันพี่น้องรวยเนาะพี่น้องเนาะ ของหมู่บ้านนี่ ปกติ หกเกตหกเก้า เกตสองเกตหนึ่ง วิ่งหกเกต กลมเด่น กลมเด่นหกเกต ล่องเกตหนึ่ง ปกติ เริ่ม เขาหกพี่น้อง เขาหลุดหก เขาหลุดหกคือหนึ่งหก เขาหลุดทั้งหกอ่อง หกกับเขาหกกระหลุดหนึ่งกระหลุดพี่น้อง เขาสองหลุด ได้ หนึ่งหก วี ไอ พี จับคู่ แปดหนึ่งหกศูนย์หกแปด หกหนึ่ง วิ่งแปดหนึ่งกลมเล่นแปดหนึ่งล่องหกหนึ่ง เขาหกตัวสำรองพี่น้อง หกตัวสำรองเขา ตัวจอ หกศูนย์เป็นศูนย์หกพี่น้อง เขาตัวสำรองก็คือได้ขันไฟวิ่งสำรองก็คือได้ ศูนย์หกกับ กับเก้าหก ได้ห้าลูดได้หกลูดได้เกตลูดไปลูดพี่น้อง ว่าจังไดมีผู้โศกผู้หมานมาเอาไปหลายแล้วเวลา มาเบิ่ง ของวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องบัดนี้ กดเอาเด้อพี่น้องเด้อมันหลายอันมันก็เลยได้ยาวแหน่จักหน่อย อันปับปับปับไปรวมมันกับข้าเจ้ามี อันเดียว คลิปของ ของสูตรเดียว อันนี้หาสูตรลงในกันหมดมาพี่น้อง รวยน้ำกันหมดไหมมือเดียว เฉพาะกิจ จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองสี่ สองสี่ เก้าสาม เก้าสาม วิ่ง วิ่ง วิ่งสี่ห้า วิ่งสี่ห้า สามตัว เก้าสี่ห้า สามตัวนี้จัดไว้เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนิดๆหน่อยๆอย่าปล่อยถิ่ม เก้าสี่ห้า ผู้จัดให้ก็อยากให้พี่น้องได้สามตัวดิจัดไว้ เอานิดๆหน่อยๆทุกรอบทุกรอบไปเลยเด้อ ห้า เก้าสาม เอาทุกรอบไปเลย จัดหน่อยจัดมากแล้วแต่มักแล้วแต่ใจเด้อพี่น้องเด้อ ห้าเก้าสามสามตัว เก้าสี่ห้าสามตัววิ่งสี่ห้า กลมเด่นเน้นจอหลุดสี่ห้า ล่องจอหลุดเก้าสาม กาซาด กาชาดจับคู่ สามสี่ สามสี่ หกหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง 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 สี่หนึ่ง วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่งสามตัว หนึ่งสามสี่ หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสามสี่ สามสี่หนึ่ง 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 สองสามตัวสามสี่หนึ่ง สามสี่วิ่ง กลมเด่นเน้นจอหลุดสามสี่ ล่อง จอหลุดสี่หนึ่ง ยันว่าสัตว์พี่น้องต้องขีดซ้ำ พี่น้องสิเรียกว่าเห็น เห็นน้อยๆก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ขยายเบิ่งเอา พิเศษ พิเศษ จับคู่ สี่เก้า สี่เก้า สี่เก้าหกเก้า หกเก้า หกเก้า สองหก สองหก เก้าสาม เก้าสามวิ่ง วิ่ง สี่เก้า สามตัว สามสี่เก้า สามสี่เก้า สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม พิเศษกลับมายืนเก้าสามอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แน่ดิ เบิ่งอีกเบิ่งดีๆเมื่อวานก็ยืนเก้าสามได้สองเก้าสามเสียนี่ได้สี่พี่น้อง วิ่งสี่เก้า กลมเด่นเน้นจอลูกสี่เก้าล่องเก้าสาม ก็มาเป็นตัวร่องคือเก่า ก็สิเป็นตัวแตกสามตัวคือเก่าบ่พิเศษคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเก้าสามนี่ เบิ้ง เบิ้งให้ดี กลับมา ตัวเก่าอย่าสิว่าตัวเก่าเด้อ ของฮานอยกับของลาว เลขตัวเก่าเลขตัวล่ำตัวรวย มาตัวเก่าชัดเลยพี่น้อง มาตัวเก่าจับเลย ปกติ ปกติ จับคู่ หกหนึ่ง หกหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง หกหนึ่ง หกหนึ่งวิ่ง กลม กลมบ่ทันกลม หกหนึ่งวิ่ง สามตัวเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด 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 สามตัว เจ็ดหกหนึ่งสามตัว วิ่งหกหนึ่ง กลมเด่นเน้นจอหลุดหกหนึ่ง ล่องหกเจ็ดจอหลุด ไทยทำก็บ่รู้คือเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกไปนอก อยู่แต่ในเขตรั้ว บ่ได้เดินสายคือเขาเจ้า ไทยทำก็เลยบ่หรูหราอยู่แต่หม่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาแต่ว่าเลข แม่นยำ ผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วี ไอ พี เฮาเบิ่งเลขดอกเฮาบ่ได้เบิ่งอันนั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เบิ่งหม่องถ่ายทำดอก บ่แม่นหนังเลข วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดเจ็ด เก้าสาม วิ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง สามตัว สามเจ็ดหนึ่ง สาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เก้าสาม เจ็ดเก้าสาม สามเจ็ดหนึ่ง วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง สามตัว วิ่งเจ็ดกับหนึ่งกลมเด่นเน้นจอหลุด เจ็ดหนึ่ง ล่องจอหลุดเก้าสาม ปากกาสีแดง เมจิกว่าประทับใจไปไหนเนาะพี่น้องเนาะ เมจิกใหญ่บ่มีร้านค้าบ่ทันเอามา ก็เลยเอาจังสีก่อนพี่น้อง พอได้เห็นที่น้อยห้อยขีดกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อบ้านนี้ ฮานอยเก่งๆมาแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่ จัดต่อพี่น้อง เอาไปแตกอีก ที่ยี่สิบสี่ห้าน้อย เฉพาะกิจ สี่ห้า ห้าหนึ่งสองสี่ เก้าสามวิ่งสี่ห้ากลมเล่นสี่ห้าล่อง เก้าสาม สามตัวห้าเก้าสาม เก้าสี่ห้า กาศาสตร์ สามสี่หกหนึ่งศูนย์หกเอ้ยหกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งวิ่ง สามสี่กลมเล่นสามสี่ล่องสี่หนึ่งสามตัว หนึ่งสามสี่สามสี่หนึ่ง พิเศษ สี่เก้า หกเก้า สองหก เก้าสามวิ่ง สี่เก้ากลมเด่นสี่เก้าล่องเก้าสาม สามตัว สามสี่เก้า สี่เก้าสาม ปกติ หกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดวิ่งหกหนึ่งกลมเด่นหกหนึ่ง ล่องหกเจ็ด สามตัว เจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด วี ไอ พี เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า เจ็ด แปดเก้าแปดเจ็ด เก้าสามวิ่งเจ็ดหนึ่งกลมเด่นเจ็ดหนึ่งล่องเก้าสามสามตัว สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสามเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาใหม่ผู้ติดตามใหม่ก็ เข้ามาเบิ่งหลายๆคนในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบใจมากๆพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้มาติดตามลำลำเรื่อยๆกันเด้อรวยรายวันกันทุกมื้อทุกมื้อ สามรายการผมเด้อพี่น้องเด้อ รายวันมีอยู่สามรายการสี่รายการ รัฐบาลจังว่ากันเดือนละสองเที่ยเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคน ร่ำรวยเฮงๆรวยๆกันเด้อเงินไหลน่องต้องไหลมาอย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพอกันไม่รอบต่อไปพี่น้องสวัสดี